เอาละครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการซ่อมปืนนะครับสำหรับเกม Dawn of Zombies นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับที่เอ่อเสียดายปืนนะครับรู้สึกว่าเราใช้ปืนมาแล้วนะครับแต่ยังใช้ไม่หมดนะเหลือขีดนิดๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่อยากใช้ต่อเพราะว่ารู้สึกว่ามันเสียดายปืนนะครับกว่าจะได้มาก็ยากลำบากนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการซ่อมปืนแบบง่ายๆกันนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่พิมพ์เขียวก่อนเลยครับและให้เข้ามาดูที่ด้านล่างนี้นะครับผมเป็นรูปเครื่องผลิตนะครับผมการผลิตต่างๆนะครับผมถ้าเราเลเวลถึงนะครับแล้วก็ไปซื้อพิมพ์เขียวนะครับจากพ่อค้านะครับหรือหาพิมพ์เขียวในเขตวิปริตนะครับในกล่องเกิ่งอะไรต่างๆนะครับที่มันจะสามารถเจอได้นะครับเราก็จะสามารถสร้างได้แล้วนะครับผมหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีง่ายๆเลยนะครับผมให้ลงมาที่ด้านล่างนะครับผมนะครับผมอ่าส่วนมากคนทุกคนจะใช้วิธีนี้กันเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าการหาพิมพ์เขียวหรือการซื้อกับพ่อค้านะครับมันจะสุ่มเกิดมานะครับมันอาจจะไม่ได้เจอตลอดเจอทุกคนนะครับผมอ่าให้เราลงที่ด้านล่างนี้นะครับผมจะมีเอ่อจะมีโต๊ะเครื่องมือนะครับโต๊ะเครื่องมือเกี่ยวกับการซ่อมแซมนะครับผมอ่าซ่อมแซมตัวนี้นะครับผม มันก็จะสามารถซ่อมแซมได้เช่นเดียวกันนะครับไม่จำเป็นต้องใช้โต๊ะปืนก็ได้นะครับผมโอเคมันจะซ่อมแซมได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือเอ่อชุดเกราะนะครับมันก็จะสามารถซ่อมแซมได้นะครับหลักการซ่อมแซมก็ง่ายๆนะครับผมให้เราคลิกไปที่ตัวปืนนะครับหรือตัวอาวุธของเรานั่นเองนะครับผมตัวนี้ของผมสังเกตรูปดาวนะครับผมรูปดาวมันจะมีคำว่าระดับหนึ่งนะครับอ่ะถ้าเป็นตัวอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอไปดูที่ช่องของอาวุธผมก่อนนี่อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นระดับหกถึงระดับสิบนะครับผมก็จะถือว่าสูง เอ่อสูงพอสมควรเลยนะครับเราต้องมาอัปเกรดของเรานะครับให้อยู่ในระดับหกหรือระดับสิบนะครับไม่ใช่อัปเกรดเลเวลนะครับผมแต่เป็นระดับของการสร้างนะครับผมอ่าตัวนี้มันจะมีสามเลเวลนะครับทั้งหมดเลยนี่ให้สังเกตที่ตัวตัวด้านล่างนี้นะครับผม อ่าตัวนี้นะครับเลเวลหนึ่งมันจะสามารถเอ่อซ่อมแซมได้ตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงระดับสามนะครับส่วนเลเวลสองจะซ่อมแซมได้ตั้งแต่ระดับสี่ถึงห้านะครับผมส่วนเลเวลสามเลเวลสุดท้ายเลยนะครับผมจะซ่อมแซมตั้งแต่เลเวลเอ่อระดับหกนะครับผม ถึงระดับสิบเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องเอ่อแค่เลเวลหนึ่งนะครับผมก็ เอ่อถ้าใครได้เลเวลสามก็จะสามารถซ่อมตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงระดับสิบเลยซ่อมได้ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็เราก็ต้องหาเครื่องมือตัวนี้มาซ่อมแซมด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะทดลองสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับผมอ่ะตัวนี้ระดับสี่นะครับมันไม่สามารถซ่อมได้นะครับเพราะผม เป็นเลเวลหนึ่งอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะไปหาอุปกรณ์นะครับผมที่สามารถซ่อมได้นั่นเองนะครับผมเอ่อตัวนี้จริงๆตัวนี้มันอยู่ที่ระดับสามนะเห็นไหมผมเพิ่งซ่อมไปเมื่อกี้นี้เองนะครับผมไอตัวธนูไฟนะครับไฟฟ้าและไอตัวธนูกรดนะครับผมก็เมื่อกี้มันเหลือนิดนึงนะครับเราก็ทำการซ่อมมานะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนก็แล้วกันตัวนี้อยู่ที่ระดับสี่นะครับส่วนตัวนี้อยู่ที่ระดับสามโอเคมันพอเราเอามาใส่แล้วนะครับมันจะระบุบอกเรานะครับว่าให้เอาอะไรมาใส่นะครับผมตัวนี้ของผมจะเป็นการซ่อมแซมนะครับต้องใช้อุปกรณ์อาวุธธรรมดานะครับสิบสองชิ้นนะครับก็คือที่เป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอหามาใส่ก่อนก็แล้วกันนะครับ อ่าตัวนี้นะครับผมสิบสองชิ้นนะครับตัวนี้ผมมีเก้าชิ้นนะอ่ะอยู่ตัวด้านล่างนี้นะครับผมสิบสองชิ้นมันก็จะหักออกไปนะครับผมนี่มันก็ใช้เวลาประมาณเก้านาทีนะครับเราก็จะเอาเอ่อสามารถเอามาซ่อมแซมได้ถึงขีดเต็มแล้วนะครับเพียงเท่านี้นะครับอุปกรณ์เราก็ไม่เสียหายและก็ไม่หายไปจากเราแล้วนะครับเราก็เอากลับมาใช้ได้ใหม่แบบเหมือนใหม่เลยนะครับเหมือนเพิ่งเก็บมาใหม่เลยนะครับผมโอเคก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกัน ไปหาฟาร์มของต่อ โอ้มีอันนี้ด้วย